สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
และเพื่อปกปิดตัวตนมนุษย์ของเธอท้ายสุดแล้วความแตกต่างเพียงอย่างเดียว ระหว่างเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงกับมนุษย์ก็คือสีผมของพวกเขา เมื่อเขาโตขึ้น รูปร่างของเหมยกงจือก็มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเช่นกัน เมื่อเทียบกับพื้นหลังที่มีผมยาวสีฟ้านกยูงผิวของเธอก็ดูสวยกว่าและใบหน้าที่สวยงามของเธอมักจะดูเย็นชาอยู่เสมอ แต่เธอก็มีอารมณ์ที่ห่างเหิน ผู้เข้าแข่งขันหญิงมีจำนวนค่อนข้างน้อย ไม่ต้องพูดถึงคนที่มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นเช่นนี้ และจิตวิญญาณเกือบจะเหมือนกับของมนุษย์ ผู้ชมจำนวนมากถูกดึงดูดโดยเหมยกงจือถังซานในกลุ่มผู้ชมสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อสงบสติอารมณ์ของเขา เตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อใดก็ได้ ถ้าเหมยกงจือเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่โหดเหี้ยม เหมือนกับเจ้าแมวหลวงมิฉะนั้น การดูแลจะนำไปสู่ความสับสนวุ่นวาย เหมยกงจือผู้เก่งกาจในด้านคุณลักษณะอวกาศและความสามารถทางสายเลือดจะง่ายดายขนาดนี้ได้อย่างไร ในแง่ของความสามารถในการหลบหลีก เผ่าปีศาจนกยูงเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน ในเวลานี้คู่ต่อสู้ของเหมยกงจือก็ปรากฏตัวบนเวทีเช่นกัน ในเวทีที่ผู้หญิงหายากมาก คู่ต่อสู้ของเหมยกงจือก็เป็นผู้หญิงเช่นกัน รูปร่างที่สง่างามอย่างยิ่งและดูสูงกว่าเหมยกงจือเล็กน้อย เธอมีผมลอนสีทอง ยาวห้อยอยู่ด้านหลังศีรษะ ดวงตาสีแดงทองคู่หนึ่งที่ดูเย้ายวนเล็กน้อย และใบหน้าที่สวยงามเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เผ่าพันธุ์ปีศาจจิ้งจอกทอง เป็นสายเลือดระดับที่สองทั้งซาน ถอนหายใจด้วยความโล่งอกทันที แม้ว่าเหมยกงจือจะอยู่ระดับที่เก้า แต่เขาไม่น่าจะมีปัญหาในการจัดการกับคู่ต่อสู้ในสายเลือดระดับที่สอง การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นได้ เมื่อกรรมการประกาศในเวลาต่อมา ผู้เข้าแข่งขันหญิงจากเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสีทอง ก็ลุกขึ้นยืนในพริบตา ร่างทั้งสองก็ปรากฏขึ้นและพวกเขาก็ดูเหมือนกันทุกประการ เป็นการยากที่จะแยกแยะตัวจริงตัวปลอมอย่างไม่ต้องสงสัย นั่นคือภาพลวงตา ถังซานนึกถึงสิ่งที่เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ปีศาจจิ้งจอกสีทองในสถาบันการศึกษาอย่างรวดเร็ว จำนวนของพวกมันมีขนาดเล็ก ดังนั้นคนที่ทรงพลังที่สุดเกี่ยวกับเชื้อสายนี้ ก็คือพวกมันไม่ค่อยปรากฏตัว พวกมันมีพรสวรรค์หลักสามประการได้แก่ความสามารถในความเร็ว และความสามารถในการลอกเลียนแบบ ความสามารถในการมีเสน่ห์ ยกเว้นเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ที่ควบคุมโชคชะตา คนพวกนั้นแข็งแกร่งที่สุดในเผ่าพันธุ์บรรดาจิ้งจอกสวรรค์ และที่แสดงต่อหน้าเหมยกงจือนี้ก็คือความสามารถขั้นสูงในการลอกเลียนแบบร่างทั้งสองแปลงร่างอีกครั้งและกลายเป็นสีร่าง แสงสีทองทั้งสี่บินไปในทิศทางของเหมยกงจือในเวลาเดียวกัน ราวกับแสงสีทองสี่ดวง เหมยกงจือยกมือขวาขึ้นและขนนกยูงก็อยู่ในมือของเธออย่างเงียบๆ แล้วเธอก็หลับตาลงใช่ เธอแค่หลับตาลงราวกับว่าเธอไม่สนใจที่จะมองคู่ต่อสู้ของเธอ ร่างสีทองสีร่างเข้ามาอย่างรวดเร็วและเมื่อพวกเขาอยู่ห่างจากเหมยกงจือไม่ถึง ยี่สิบ เมตร พวกเขาก็เร่งความเร็วและไขว้ผ่านกัน ในเวลานี้เหมยกงจือขยับตัวเธอหมุนตัวตรงจุดนั้น โดยมีปีกนกยูงกางออกจากด้านหลังราวกับร่ายรำอย่างสง่างาม วงกลมแสงสีเงินแผ่ขยายออกไปด้านนอกร่างกายของเธอและบนหน้าผากของเธอ มงกุฎนกยูงสีทองที่ถังซานเห็นก็ปรากฏขึ้นเช่นกัน มงกุฎสีทองอันแวววาว ซึ่งแสดงถึงฐานะอันสูงส่งของเธอ วงกลมของรูปแบบแสงสีเงินกระจายออกไปทั่วทั้งบริเวณไม่ว่ารูปแบบแสงจะผ่านไปที่ไหนพื้นที่นั้นดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันและมันไม่เหมือนกันทั้งหมดอีกต่อไปแต่ถูกแบ่งออกเป็นชิ้นๆชั่วขณะหนึ่งทุกสิ่งรอบตัวเธอก็แปลกประหลาดเหมยกงจือได้เปิดพื้นที่รอบๆตัวของเธอเหลือเพียงมุมที่เธอยังคงไม่บุบสลาย ร่างสีทองทั้งสี่ที่กำลังจะพุ่งมาหาเธอนั้นก็หยุดเคลื่อนไหวทันทีพวกมันรู้สึกถึงวิกฤตของการแตกของอวกาศและไม่กล้าที่จะลึกลงไป แต่ในขณะนี้รูปแบบแสงสีเงินทรงกลมไม่ได้หยุดและบินออกไปในทิศทางที่เซปกคลุมร่างสีทองทั้งสี่ไว้ ลวดลายสีเงินที่ดูเพรียวบางมีความสามารถอันทรงพลังในการแบ่งพื้นที่ ผู้เข้าแข่งขันหญิงจากเผ่าพันธุ์ปีศาจจิ้งจอกสีทองก้าวต่อสู้อย่างหนักและล่าถอยอย่างเร่งรีบในช่วงเวลาต่อมาผู้เข้าแข่งขันหญิงจากเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสีทองรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ด้านล่างของเธอและเธอหันกลับไปทันทีและเห็นว่าเมื่อเห็นจุดนั้นวงกลมแสงสีเงินก็ปรากฏขึ้นบนข้างหลังเธอขัดขวางการถอยของเธอ วงกลมของรูปแบบแสงสีเงินปกคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ของพื้นที่โดยรอบและค่อยๆลดขนาดลง ทิ้งให้ร่างที่เปลี่ยนไปของเธอตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เผ่าพันธุ์ปีศาจจิ้งจอกสีทองเก่งในเรื่องของความเร็ว และการลอกเลียนแบบและเสน่ห์แต่โชคของเธออาจจะแย่มากคู่ต่อสู้ที่เธอเผชิญในวันนี้ ก็คือผู้หญิงดังนั้น ความสามารถเสน่ห์จึงลดลงอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้น เมื่ออากาศโดยรอบแปรปรวนก็ไม่มีใครมองเห็นอีกฝ่ายได้ ความแข็งแกร่งของเธอไม่สามารถทนต่อการโจมตีในการแยกอวกาศได้อย่างแน่นอน ความเร็วและการลอกเลียนแบบเป็นไปไม่ได้ภายใต้การปิดล้อมพื้นที่ขนาดใหญ่ดังนั้น ข้ายอมแพ้ เธอจะไม่ยอมที่จะตาย เธออดไม่ได้ที่จะกรีดร้องออกมาดังๆทันที วงกลมของรูปแบบแสงสีเงินรวมตัวกันอย่างเงียบๆ และรวมเข้าด้วยกันในที่สุด เมื่อเข้าไปในขนนกยูงเหมยกงจือก็ปรากฏตัวข้างหลังเธอ ห้า เมตร ในเวลาที่ไม่รู้จัก ขนนกยูงสั่นเล็กน้อยและชั้นของแสงที่บิดเบี้ยว ก็กระเพื่อมไปในพื้นที่โดยรอบ ท่ามกลางแสงสีเงินแวบเดียว เหมยกงจือก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่ต้องพูดถึงผู้ชมที่ดูการต่อสู้ แม้แต่ถังซานซึ่งแต่เดิมเต็มไปด้วยความกังวลก็ยังตกตะลึง ในระหว่างการต่อสู้ครั้งนี้ถังซานรู้สึกว่าเหมยกงจือได้รวมเข้ากับพื้นที่อย่างสมบูรณ์ ภายใต้การควบคุมของเธอ พื้นที่ทั้งหมดเป็นเหมือนสิ่งก่อสร้างที่เชื่อฟังซึ่งเธอสามารถจัดเรียงและรวมเข้าด้วยกันได้ตามต้องการ ช่องว่างระหว่างพื้นที่เล็กๆแต่ละแห่งเป็นวิธีการโจมตีที่ดีที่สุดของเธอ เมื่อเปรียบเทียบกับเธอแล้ว คู่ต่อสู้ของเธอมีขนาดใหญ่เท่ากับโลกหรือท้องฟ้า เหมยกงจือแข็งแกร่งมากจริงๆหรือไม่ในความสันโดษที่ฝึกฝนมานานกว่าหนึ่งปี เธอมีพลังมากขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เสร็จสิ้นแล้วเราไปกันเถอะ ตกลง ถังซานพูด ก่อนหน้านี้เขาเป็นกังวลมากในการต่อสู้ แต่เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งที่แสดงโดยเหมยกงจือในวันนี้ ดูเหมือนว่าจะไม่จำเป็นเลย เหมยกงจือเดินออกไปท่ามกลางสายตาแปลกๆของคนอื่นในพื้นที่รอ ความคิดของเธอหวนคิดถึงวันที่เธอยอมรับการทดสอบมรดกทางสายเลือดของครอบครัวของเธอ ในถ้ำอันมืดมิด ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่เรียกเธอกลับล่วงหน้า เพราะเขาได้รับข่าวว่าราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสกำลังจะจัดการแข่งขันชั้นยอด ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่หวังว่าเธอจะสามารถเข้าร่วมการแข่งขันนี้ได้ หลังจากผ่านการทดสอบของมรดกของเผ่าพันธุ์และสามารถสร้างความโดดเด่น ท้ายที่สุดแล้วเธอมีสายเลือดมนุษย์ หากเธอต้องการสืบทอดตำแหน่งผู้นำของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูง เธอต้องได้รับการอนุมัติจากราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส และความแข็งแกร่งเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการได้รับการยอมรับมาโดยตลอด ดังนั้น การทดสอบมรดกของเธอจึงมาเร็ว ถ้ำมืดนั้นมืดมากจนมองไม่เห็นอะไรเลย แต่เหมยกงจือก็ไม่รีบร้อนที่จะสำรวจ แม้ว่าเธอจะยังเด็ก แต่เธอก็สงบมาก แม่ของเธอสอนเธอตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กว่า ไม่ว่าเธอจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตาม เธอจะต้องสงบสติอารมณ์อยู่เสมอ เพราะเมื่ออยู่ในสภาวะสงบเท่านั้น ที่เธอจะสามารถรับมือกับวิกฤตทั้งหมดได้ดีขึ้น เนื่องจากเธอมองไม่เห็นเธอเพียงแค่หลับตาและมุ่งความสนใจ ไปที่การตรวจจับความผันผวนในพื้นที่โดยรอบ การทดสอบของมรดกเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงจะแยกออกจากอวกาศไม่ได้ในเวลาเดียวกันเธอก็กำหินแห่งโชคที่สุรามอบให้เธอไว้อย่างเงียบๆ มุ่งไปที่มันหินแห่งโชคลาภสามารถเสริมโชคของเธอได้ นี่คือสิ่งที่สุราบอกเธอไว้ เธอเห็นไว้และอดไม่ได้ที่จะนึกถึงใบหน้าที่สวมหน้ากากในใจ ทำไมเขาไม่ให้ข้าเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขา เขาปกปิดอะไรอยู่ เมื่อความคิดของเธอสับสนเล็กน้อย เธอก็รู้ว่าพื้นที่รอบตัวของเธอสั่นเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าเธอหลับตาลง แต่ในขณะนี้ทุกอย่างก็สดใสขึ้น เธอประหลาดใจเมื่อพบว่าเธอมาถึงพื้นที่สีเงินแล้ว นี่คือสถานที่เหมือนกับแท่นบูชา รอบๆแท่นบูชาทรงกลมสีเงินนั้นว่างเปล่าไร้ที่สิ้นสุด เหมยกงเจอยืนอยู่กลางแท่นบูชารู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวเธอดูเหนียวเหนอะหนะในเวลานี้ทันใดนั้น ร่างกายของเธอก็ผ่อนคลาย และแสงสีเงินก็พุ่งออกมาจากแท่นบูชาใต้ฝ่าเท้าของเธอ แสงสีเงินเหล่านี้ส่องผ่านร่างกายของเธอ ทำให้เธอรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเธอโปร่งใส จากนั้นแสงสีเงินเหล่านี้ก็บินไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ไม่มีที่สิ้นสุด และกลายเป็นแถบแสงสีเงินขนาดใหญ่ แท่นบูชาใต้ฝ่าเท้าของเธอค่อยๆมืดลง เผยให้เห็นท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิด ทำให้เธอรู้สึกราวกับว่าเธอถูกแขวนอยู่ในท้องฟ้ายามค่ำคืน ในระยะไกลคือท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่ไร้ขอบเขต การทะยานในโลกอันมืดมนนี้ทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวอย่างไม่อาจบรรยายได้ทันใดนั้น แสงสีเงินเล็กๆในระยะไกลก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น และดูเหมือนว่าจะบินไปในทิศทางของเธอ เหมยกงจือตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงหันไปด้านข้างโดยไม่รู้ตัว เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงมัน แสงสีเงินเกือบจะบินผ่านร่างของเธอ มันหลีกเลี่ยงและเส้นสีเงินที่ผ่านไปก็หายไปอย่างเงียบๆและเมื่อมันปรากฏขึ้นอีกครั้ง มันก็อยู่ที่เท้าของเหมยกงจือแล้วเห็นได้ชัดว่ามันเป็นพลังแห่งอวกาศ ถ้ามันโจมตีเธอตอนนี้ มันคงจะตัดร่างกายของเธอออกจากกัน พลังแห่งพื้นที่ซึ่งหลบเลี่ยง มาถูกรวมกลุ่มใหม่แทบเท้าของเธอดูเหมือนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของแท่นบูชา ก่อนที่เธอจะคิดอีกต่อไป แสงสีเงินสองดวงก็พุ่งออกมาอีกครั้ง ร่างของเหมยกงเจอเปล่งประกาย แล้วเธอก็ก้าวออกไปอีกครั้ง แสงสีเงินสองดวงโผล่ออกมาจากความว่างเปล่า ท้องฟ้าลอยผ่านไปหายไปปรากฏขึ้นอีกครั้งและกลับคืนสู่แท่นบูชาที่อยู่แทบเท้าของเธอ นี่คือการทดสอบใช่ไหม ทันใดนั้นเธอก็เข้าใจการทดสอบที่เธอยอมรับ แท่นบูชาที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเธอถูกถักทอด้วยพลังมิติจำนวนนับไม่ถ้วนหลังจากที่มันปรากฏตัวพลังมิติเหล่านี้ก็แยกย้ายกันไป ตอนนี้พวกมันกำลังจะกลับมามีเพียงการหลีกเลี่ยงการลุกรานของพลังมิติทั้งหมดเท่านั้นที่เธอจะสามารถผ่านการทดสอบนี้ได้แต่ทว่ามีพลังอวกาศมากกว่า หนึ่งพัน เส้นที่เคยกระจายออกไปก่อนหน้านี้ในขณะนี้แสงสีเงินสีดวงก็บินเข้ามาและโจมตีเธอหญิงสาวกระโดดขึ้นไปผ่านตรงกลาง แสงสีเงินสีดวงหายไปและปรากฏขึ้นอีกครั้ง ผสมผสานเข้ากับแท่นบูชาที่อยู่แทบเท้าของเธอช่วงเวลาต่อมาแสงสีเงินแปดดวงก็ปรากฏขึ้นบินมาจากทุกทิศทุกทางในขณะนี้เหมยกงเจออดไม่ได้ที่จะนึกถึงสิ่งที่ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่พูดกับเธอก่อนที่เธอจะยอมรับการทดสอบ เหยียบสีดำและสีเหลืองเพื่อที่จะร่ายรำกับความลับแห่งสวรรค์ ช่วงเวลาต่อมาเธอก็ร่ายรำร่างกายของเธอเปล่งประกายอย่างสง่างามและจากเส้นสีเงินเหล่านั้นที่เจาะผ่านรอยแตกของแสงสีเงินตกลงมาและรวมเข้ากับแท่นบูชาแต่ทว่า แสงสีเงินได้ส่องเข้ามามากขึ้นแล้วเหมยกงจือทำได้เพียงระดมพลังจิตทั้งหมดของเธอและร่ายรำพร้อมกับความลับของการเหลือบมองประตูครั้งแรก ในมือของเธอถือหินแห่งโชคไว้แน่น เธอเดินต่อไปผ่านแสงสีเงินที่เพียงพอที่จะผ่าร่างของเธอออกบางทีการถูกแสงสีเงินกระทบอาจไม่ทำให้เธอถูกตัดตายแต่การทดสอบมรดกนี้น่าจะล้มเหลวก่อนที่เธอจะเข้ามาราชาปีศาจนกยูงบอกเธอว่ามีโอกาสเพียงครั้งเดียวสำหรับการทดสอบผู้คนที่มีระดับพลังยุทธต่างกันจะเผชิญกับความท้าทายที่แตกต่างกันเมื่อพวกเขายอมรับการทดสอบ เธอยังอยู่ในระดับที่แปดและยังไม่ได้รับการเลื่อนระดับเป็นระดับที่เก้า นี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการยอมรับการทดสอบเพราะเธอได้รับการยอมรับจากเทียนจี้แล้วและเธอก็ประสบความสำเร็จส่วนเธอจะผ่านการทดสอบหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเธอเองภายใต้แรงกดดันมหาศาลนี้การไล่รำของเทียนจี้ดูเหมือนจะเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ การไล่รำของเหมยกงเจอเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆโดยมีการสับเปลี่ยนระหว่างช่องว่างที่หนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆและแสงสีเงินใต้ฝ่าเท้าของเธอก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเช่นกันแสงสีเงินที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆยังทำให้รูปร่างของเธอสว่างขึ้นอีกด้วยเหมยกงจือค่อยๆเริ่มไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไป ประการแรกคือแรงกดดันจากพลังจิตของเธอ เธอต้องกระจายพลังจิตของเธอให้หมดเพื่อที่จะค้นหาช่องว่างเหล่านั้น ที่ไม่ได้รับอนุญาตให้หลบหนีแต่ทว่าภายใต้การตัดพื้นที่อย่างต่อเนื่อง พลังจิตของเธอได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง และถูกใช้ไปในอัตราที่รวดเร็วมาก จากนั้นร่างกายของเธอก็เริ่มไม่สามารถตามการนำทางทางจิตวิญญาณของเธอได้ เนื่องจากความเหนื่อยล้า
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ